สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุขุสุคน พ้อกับเขยหล่าอีกคือเก่าพ่อแม่พี่น้องยามบ่ายๆเนาะ ตอนนี้เขยหล่ากะสิ มาหาเก็บไข่พี่น้องเอ้ยมาเก็บไข่ เป็นเทื่อที่สองที่สิได้เก็บไข่เนาะ ไข่แล้วบ่ เด็กๆไข่หรือยัง นี่เด็กๆเฮาพี่น้อง ไก่ไข่ ของลุงเพิ่น ไปเข้าไปเก็บเลย เทื่อที่สองเนาะที่ได้มาเก็บ เบิ่งพาเบิ่งไข่ก่อนพี่น้อง ใส่ไข่นะ โอ้หลายอยู่เด้อ ตัวนี้มีอยู่สองสี่หกแปดกะสองสี่หกแปดเก้าไข่ ตัวนี้มีสี่ เป็นสิบสาม ตัวนี้มีสอง เป็นสิบห้า สิบห้าแล้วก็ เศร้า เศร้าสามพี่น้อง เป็นเศร้าสาม วันนี้สิได้เท่าไรเนาะเศร้าสามแล้วก็ เศร้า สี่เศร้าหกเศร้าแปดสามสิบสามสิบสองสามสี่สามสิบห้าพี่น้อง เป็นละสามสิบห้าตัวนี้มีอยู่สองสี่หกแปดสิบสิบสองไข่ สามสิบห้า สามสิบห้าแล้วก็ สี่สิบสาม สี่สิบสามพี่น้องตัวนี้สองสี่สองสี่หกแปดมีแปดไข่ สี่สิบสาม ออกมาออกมา ตัวนี้มีอยู่ สองสี่หกเจ็ด ห้าสิบ มีอยู่ห้าสิบพี่น้อง มีอยู่ห้าสิบไข่เนาะตัวนี้ ทางนั้นจักสิมีจักไข่ เดี๋ยวไปเก็บพังมาก่อนพี่น้อง ไปเก็บซุมนาจังมาเก็บทางนี้แล้วก็ออกเนาะ ตรงนี้มีอยู่ห้าสิบไข่ เบิ่งเบิ่งกระตาข่อยนะ มาเก็บทางนี้ก่อน มาลุ้นดูฮอดบ่ร้อยไข่ทางละห้าสิบพอดี ได้แตะปลายทางน่ะใช้เบิ่งทางนี้สี่ไข่ทางนี้สี่หกสิบสิบสามสิบสี่สองสี่หกสิบสี่แล้วก็สิบเจ็ดสิบแปดโอ้ไข่ทางนี้มีแต่ไข่หน่วยใหญ่ๆสิบแปดไข่บ่ฮอดดอกห้าสิบพี่น้อง <laughs> สิบแปด สาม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 แล้วก็สองสี่ห้าสามแปดโอ้ตัวนี้ลายอยู่สามแปดสามสิบสามสองสามสี่สามหกสามแปดสามสิบเก้าพี่น้องทางนี้สามสิบเก้าเบิ้งออกมาไข่แล้วแหละสิเก็บได้นี่โอ้ได้ไข่เดียวสี่สิบสี่สิบพี่น้องรวมแล้วเป็นเก้าสิบเก้าสิบหน่วยเนาะเก้าสิบหน่วยพี่น้องเอ้ยทั้งหมดได้เก้าสิบได้จากแตะสามแตะพอดีเนาะได้สามแตะพอดีมาขโมยไก่พี่น้องมาขโมยไข่พี่น้องทางนี้ได้อยู่สี่สิบสี่สิบฟองทางมาได้ห้าสิบฟองลื่นกันสิบฟอง มื้อนี้ลุงกับสาวเอื้อยบ่อยู่ เพิ่นเข้าเมือง เขยหล่าก็เลยมาลักเก็บไข่ซะ มีแต่ ฟองใหญ่ๆ ใส่มาเลยพี่น้อง นี่ปลาไปเก็บทางพังนนเนาะ เว้าดังบ่ได้พี่น้อง ย้านไก่ตกใจ แต่มันก็บ่ค่อยตกใจดอกเห็นเฮาเข้ามานี่มันก็ แล่นมาใส่เซลๆ ไข่สดๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ใครต้องการไข่สดๆสั่งจองเข้ามาได้ สิซื้อกินเองบ่หรือว่าสิ ซื้อให้ ญาติพี่น้องหรือให้ไผก็ได้หมดเนาะ สั่งจองเข้ามาเลย เก็บสดๆคู่มื้อ ไข่ออกใหม่ๆคู่มื้อจากฟาร์มเนาะ ฟาร์มน้อยๆ แต่ว่าไข่นี้ คุณภาพทั้งนั้นเลย ไข่หลายๆเด้อเด็กๆ ไข่ออกหลายๆไข่ออกหลายๆ ใหญ่ขนาดพี่น้องผู้ ใหญ่ๆงามๆทั้งนั้นเลย สดๆใหม่ๆ เก็บคู่มือเนาะ รับรองบ่มีไข่เน่าไข่เสีย มีแต่ไข่สดๆงามๆ มื้อนี้ก็เก็บไปได้ เก้าสิบฟองหรือว่าเก้าสิบใบเนาะ คันใส่แตะเรือนะใส่แตะก็ได้สามแตะ คันแม่นว่าแพงก็ได้สามแผงพี่น้องเอ้ยแผงหนึ่งก็สี่แผงหนึ่งก็สามสิบหน่วยอันนี้เก้าสิบหน่วยพอดีเป๊ะ บ่เกินบ่ขาด นี่พี่น้อง เปียๆเลยสามสิบแผง เออสามแผงเก้าสิบหน่วย งามๆเลย สั่งจองเข้ามาได้เด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนใครต้องการไข่สดๆเนาะ จากฟาร์มน้อยๆของลุงเพิ่นนี่แหละเนาะ นี่ นี่แหละแม่พันธุ์ แม่พันธุ์ก็มีสองล็อก ล็อกธนาพ่อ ถือว่ามื้อนี้ก็ได้หลายเติบเนาะ คลิปนี้ก็ขอลาเลยพ่อแม่พี่น้องขอบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเขยหล่าเด้อ พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดี